ขาวเกินไปขาว <laughs> เดี๋ยวพี่น้องขอโทษขออภัยไก่มันติด สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบๆกับเราสองคนครับ
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวแดดซองตาตอนนั่งไทยตอนนั่งตั้งกล่องบ่แดดบ่ซองได้พี่น้อง <laughs> พ่อกดไทยแค่นั้นละเอ้าบ่เป็นหยังพี่น้องจ้าแดดยังบ่แรงบ่แห้งอืม
สามสี่สองหนึ่งแดดส่องตาเลยยังมา
สั่วขนมจีนมื้อนี้
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ยำขนมจีนใส่อัน ขออนุญาตใส่มือ ได้บ่
อืม อืม
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บ
สี่ห้าโมงแลงตะเว็นกำลังสิตกดิน อืม
ขอแนะนำครีมเด้อพี่น้องสำหรับพี่น้องที่เป็นฝ้าเป็นกระ มีสุดทดลองสองร้อยเจ็ดสิบบาทเด้อค่ะแต่ว่าอยากถ้าใส่ดีอีหลี สุดกลางสี่ร้อยยี่สิบบาทรักษาสิวฝ้ากระจุดด่างดำเด้อพี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดที่เป็นสิว สิวแพ้เมียสิวผดสิวผื่นเนาะค่ะ ทักมาเลยค่ะ
ผู้
รักษาหมองใดว่าดีหมองใดว่าแพงแล้วบ่หายทักมาเลยค่ะอยากให้ลองเบิ่งสักสุดหนึ่งพี่น้องจ๋าผู้ชายก็ใส่เห็นผลคือกันค่ะบางคนยังบ่เบิดตลับ ฝ้าออกแล้วพี่น้องจ๋า
ผู้ใดออกแดดบ่อย แนะนำกันแดดนำพี่น้อง
อืม อืม มาเสียคืนอืม กรอบกรอบ อืม
เดี๋ยวมากินนำนะ
อืมคือไม่ชอบมันคือ แบบว่าอืม
เดี๋ยวเบิ่ง โอ้แดดส่องหน้าเด้อพี่น้อง
ขาวเกินไปขาว <laughs> เดี๋ยวพี่น้องขอโทษขออภัย ไก่มันติด มันกินหมูนะเอาอีนี่มันมากินหมู อืม อืม อืม
คนกินหยังกินนำมาเลย
ยิ่งทอดหมูยิ่งมาคักบวน
เอิ้นลูกมากิน <laughs>
<laughs>
อย่าสิไปหาเลี้ยงเด้อพี่น้องเลี้ยงอิหยังรักกัน <laughs> บ่กล้าฆ่าผู้ใดจักหน่อย แต่ว่าตัวนี้ก็บ่กล้าฆ่าเลยล่ะ <laughs> อืม มาเด้อ มันตั้งกล้องผิดบ่
แดดส่องบ่เป็นหยังหรอกเนาะพี่น้อง
หน้าก็สีเหลืองๆแหน่เด้อบัดนี้
บ่แม่นหยังเด้ ที่แรกตอนตั้งมันห่มมันอั่นแดดบด เรากินเบิดแล้ว
อืม ให้มันอีกนะ
มักหมู
ถ้ามันเว้าได้มันสิว่ากินนำแหน่ติ ครึ้มเบิดมื้อ กำลังมาแดดหว่างตั้งกล้องแล้วพี่น้องเอ้ย ครึ้มว่าแม่นฝน ว่าแม่นฝนสิมาติ
อืมสูงมากเลย
น้ำถั่วขนมจีนดีใส่ตาข้อย ข้อยรัก <laughs> ถั่วพู
<laughs> นี่ขนาดใส่แว่นเด้อ
อืม กระเด็นมาได้จั่งใด อยากสิบอกว่าเราตั้งกล้องถูกแม่นบ่
บ่เป็นหยัง
ย้ายหม้องมันสิเซาแซ่บเดะ ที่มันตากแดดเนี่ย
แบบนี้พี่น้อง รับแดดนิดหน่อย
วิตามินบ่
อืม
เรากด อ้อ นึกว่าแต่บ่ได้กดบันทึก ใส่กับสลัด
อืมอืม
อันนี้ก็พอตั้งนี่มาเอาไปพี่ มาพี่
ขอโทษขออภัยพี่น้อง
<laughs> กินบ่ล่ะ เอ้าบ่เห็นอีก
เห็น
อ้อ
บางทีบางทีมันมากินครับ
อืม เออ
อืม
บ่กินแต่ให้มากวนเด้
น้องขับไปก็กาแฟ บางโมตุนกับบ่กิน แคบหมู
แดดลงแนว มาหันแย่ตาครับ ตัวไหนโพดครับวะมันจีน เบิดแล้ว
แซ่บเนาะ
อืม อืม ขายดีครับพี่น้องเอ้ย
มันก็แคบหมูมันเข้ากัน
เบิด เฮ็ดน้อยโพด ต้องมาเฮ็ดกินอีกเด้ <laughs>
ครับ
อืม กำลังแซ่บพี่น้อง
มันก็แคบหมูไหมครับ
อืม อืม มาพี่น้อง มะเขือคืนครับกรอบดีครับ
อืม อืมมันเอา
เอาพี่น้องตอนมื้อนี้เราสองคนพาพี่พาน้องมากิน ซั่วขนมจีน แม่นบ่
ยำ
เออยำ
สองอย่างอ่ะ <laughs>
แซ่บๆนัวๆให้พี่ให้น้องเบิ่ง เอาบรรยากาศยามมื้อแลง
การกิน อืม
มาฝากพี่ฝากน้อง อืม
สมุนกลับมาแล้วพี่น้องอ้อมข้างอ้อมแอวทั้งไก่ทั้งหมา
บรรยากาศ <laughs> เอาสำหรับมื้อนี้เราสองคน เอากินน้ำซะซะก่อน จะได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ